เปลี่ยนวรรณยุกต์ไปจะได้เป็น
เขาตายตายดู เป็นผู้หญิง
เออ
ใครก็
ไม่ดี
ดูดีกว่านิดหนึ่ง
ไม่รู้บอกว่าวันนี้จะร้องเพลงเยอะๆพูดให้น้อยลง
ก็นี่น้อยลงแล้วนะ
พี่ครับ
ใช่น้อยแล้วนะครับ
ผมได้พยายามแล้ว
พี่แคทครับ
มารับคุณหญิงละสาด้วย
คุณหญิงรัศา
อะไรนะฮะ
เขาว่ามาข้างล่างเขาบอกว่า
สวัสดีครับย่าอ่อน
ช่วงนี้พี่แคทนี่หน้ากลมขึ้นมากเลยนะฮะ ไปทำอะไรมาหรือเปล่า
เขาตัดหน้ามาดูหน้าเด็ก
ทำไมอ่ะไม่เห็นเลย
จริงเหรอจริงเหรอ ทุกคนที่แบบ
ก้มยังไงเนี่ยไปหลีบไปมุมขนาดนี้
ผมสวยไงนะผมสวยหน้าตาเดี๋ยวตามมาที่หลังไม่เป็นไร
ผมไม่ได้พูด
แต่ผมสวยจริง
ครับ
เห็นไหมดำ
สวย
ครับ
เงาเห็นไหม
ผมสวย ใช่ไหมใช่ไหม
นะ สุขภาพผมดีแน่นอนนะคะ
ครับพี่แคทใช้ Rejoice มากี่ปีแล้วครับ
โอ้โหนานมากอ่ะรู้จักพี่ตั้งแต่กี่ปีแล้วอ่ะ พี่ใช้มา
ปี 2549อ่ะ
จนผมใช้
โอ้โห
พี่ใช้มาก่อนรู้จักรุดอ่ะ
จริงเหรอโอ้
นานปะล่ะ
ผมพี่แคทสวยไหมครับ หันหลังสิหันหลังสิหันหลังสิผมสวยเนาะหันหน้าสิ
สวยด้วยสิ
ยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ปากก็พูดตลอดเวลาว่าผมสวยเนาะผมสวยเนาะผมสวยเนาะ
ไม่ได้หรอก
ผมสวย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 
สวยยืนยันว่าผมสวย
จริงๆผมว่าผมสวยเป็นเรื่องสำคัญนะสำหรับผู้หญิงเพราะ
ใช่
ใช่แล้ว
ว่าแบบ เอาง่ายๆว่าผู้หญิงที่หันหลัง
ไม่
มันกลบเกลื่อนเรื่องหน้าตาเราได้ไง
อยู่เนี่ย นะ
คือเราเดินผ่านไปถ้าเรามองไม่เห็นถ้าเรามองผมก่อนนะ
ใช่ ถูกต้อง
เห็นหน้าพี่ว่าก็ได้หน้าพี่ใหญ่ขนาดนี้
แน่นอน ใช่
เห็นพี่ว่าไม่ได้
อาจจะไม่ได้เห็นมันกระแทก
แล้วก็ บางคนที่เดินสวนกันระยะไกลนี่คือแบบท่านแบบมีแบบกลิ่น
จ้ะจ้ะ
กลิ่นหอมด้วย
หอมๆออกมานี่คือแบบต้องหันหลังกลับไปดู
อย่างนั้น
วิ่งตามไปด้วยไปส่องข้างหน้าก่อน
ใช่ไหม
ส่วนผลลัพธ์ว่าเดี๋ยวทีนึง
สูตรใหม่เนี่ยนุ่มถึง48
ไม่
ชั่วโมงเลยนะ
ถ้าข้างหน้าเราก็มีโอเลบำรุงนะ
ทุกคน
อ๋อ
นะคะ เมื่อกี้ร้องเพลงกันไปพร้อมมากๆเลยน้องๆอยากฟังเพลงกันอีกไหมคะ
ครับ
ได้นะร้องให้ฟังอีกได้นะ
น่ะถามน้องๆอยากฟังเพลงกันอีกไหมพี่โดมพูดก่อนเลยว่าอยากน้องๆเนาะ
น้องๆครับ
น้องๆเนาะ
ความรู้สึกใช้ความรู้สึก
เป็นความรู้สึกเป็น feeling มันเป็น feeling โอเคนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณ สำหรับผู้จัดการ
you know you know
สาขาฝ่ายไดฟู้ดเนี่ยคุณสมบูรณ์ดาวเรืองเนาะที่ช่วยดูแลพื้นที่เราจัดเตรียมพื้นที่เรานะในส่วนของ M3 อ่ะวันนี้จะมีตัวแทนจากนะคะ bigC เนี่ยที่จะขึ้นมาถ่ายรูปกับเราด้วยนะคะก็ท่านแรกก่อนเลยคุณพิภพวัชรคุปต์นะคะผู้ช่วยผู้จัดการฝ่าย non-food ค่ะปรบมือต้อนรั
สวัสดีคร
บั
บปรบมือหน่อยแล้ว
ท่านที่สองค่ะคุณรุ่งเรืองเบญจมานนท์นะคะหัวหน้าฝ่ายไดฟู้ดค่ะแหมสองท่าน
ซาวใหญ่มาก
อลังการ ประกาศรางวัลที่หนึ่ง มาแล้วก็มีการมอบของที่ระลึกนะคะ ปิดแสงนิดนึงปิดแสงนิดนึงค่ะโอเค มองกล้องมองกล้อง เดินมาข้างหน้าหนึ่งก้าวโอเคเพื่อความสวยงามนะคะ เป็นตัวแทนรับมอบนะคะ นี่ก็เป็นของที่ระลึกจาก P&G ก็ต้องขอขอบคุณทาง bigC นะคะที่เอื้อเฟื้อสำหรับสถานที่ยังไงก็อย่าลืมนะคะสั่งสินค้าของ P&G มาเยอะๆนะคะ ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยค่ะนะคะและกิจกรรมดีๆแบบนี้นอกเหนือจากส่วนของพื้นที่ดีจาก Big C แล้วก็ต้องขอบคุณทีมงานจาก P&G ด้วยนะคะที่มีส่วนช่วยเรื่องการผลักดันยอดขายนะอ่ะต้อนรับทีมงานของ P&G ค่ะ นะคะ ก็อย่าลืมนะคะดูแลตัวเองทุกวันนะคะด้วยสินค้าดีๆจาก P&G ไม่ว่าจะเป็น Rejoice ค่ะนะคะดูแลผมนุ่มสวยแล้วก็นุ่มลื่นหลักการทำ hair spa ยาวนานถึง 48 ชั่วโมงนะคะสูตรใหม่นะคะอีกหลากหลายสูตรที่รอดูแลสุขภาพผมอยู่ไม่ว่าจะเป็น Rejoice สูตร Rich นะคะ Soft and Smooth ค่ะเต้นเลย Gentleman นะคะไปดูแลสุขภาพผิวหน้าด้วย Olay นะคะ Pantene Pro V ค่ะนะคะ Head and Shoulder ค่ะ วันนี้มีลุ้นรางวัลสำหรับคนอยากได้ เสื้อฟุตบอลหรือกระติกน้ำจาก Adidas นี่ก็มีรางวัลชิงกันนะ 199 บาทก็ชิงกันได้ละปิดไฟด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะนอกเหนือจาก Rejoice นะคะ Pantene Pro V Head and Shoulder แล้วนะคะ Olay แล้วขอบคุณสำหรับทีมงานด้วยนะคะก็ยังมี Downy มี Oral B มี Gillette มีไงอาร์บีโปรด้วยที่ร่วมรายการนะคะ
อาวุธกลับมาถึงมือเราอีกต่อไปนะครับ
ช้อปปิ้งครบ
ครับ
399 บาท
ครับได้อะไรครับ
กระเป๋า1ใบ
กระเป๋าอะไรฮะ
แพงมากกระเป๋าใบนี้เนี่ยเขาบอกว่า
ล้ำค่านะล้ำค่า
เป็นศิลปิน
ล้ำค่าจริง
ซึ่งไม่ค่อยมีคนรู้จัก
ครับ
เขาเป็นคนน่ารัก
โอ้โห
เนาะ
นี่คือรูปวาดของใครครับ
โด่งดังมากศิลปินคนนี้เขาบอกว่าโด่งดังไประดับโลก
โด่งดัง โด่งดังทีเดียว
อะไร
ชัยทัศน์ไงคุณชัยทัศน์
ใช่ครับใช่ครับ
ผลงานคุณชัยทัศน์
นี่คือผลงานงานวาดรูปของดิวเหรอฮะ
ใช่
ใช่
รูปนี้เหรอฮะ
ผมวาดเองไม่ใช่รูปนี้รูปเดียวรูปนู้นด้วย
หมดแล้วลูกนุ้นไม่มีจำหน่ายที่นี่นะหมด
นี่อันนี้หมดเหรอ
ไม่มีแลกที่นี่ งานที่นี่หมด
ใครอยากได้วาดรูปวาดฝีมือดิวอยู่ในกระเป๋าของตัวเองบ้างครับ
ได้เยอะแล้วมี5ลายเดียวมีลายไหนบ้างเดี๋ยวบอกเขาที
เอ้ย โอ้ยมีอันนี้มีอะไรซิมิลัน
ซิมิลานทะเลทะเล
อันนี้เป็น
มันมีตรงไหนบอกว่าเป็นสปิลันครับ
วัดสะสีที่สุโขทัย
ทะเลไง
อ๋อ
สุโขทัยอีก3 ลายล่ะ
ใช่ครับผม อีกสามลายเป็น พระธาตุดอยสุเทพ
พระราชเทพ
โอ้
แล้วก็ สภาทางรถไฟสายมรณะที่กาญจนบุรี
กาญจนบุรีสุดท้าย
อ๋อ
อันสุดท้ายเป็น อะไรนะ
นี่ไงนี่ไง
อ๋อนี่เรือยาวของภาคกลาง
อายุไม่มีผล เรือยาวภาคกลาง
ใช่ครับ
ก็ไปลองสะสมกันดูก็จะมีบิ๊กซีหลายสาขา
ใช่ครับแต่ผมชอบภาพเรือยาวมากเลยนะ
เพราะ
มันสวยจริงๆสวยทุกรูปชอบทุกรูปเก่ง
วาดเอง
อ้าว
วาดเองชมตัวเองด้วยนะ
โอ๊ยเพลีย
ครับ
โอ๊ยบางทีพี่ก็เพลีย
จริงๆอ่ะเรารู้ว่ามันสวยนะแต่พอนายชอบผู้ชมปุ๊บมันกลายเป็นแบบ
บ้านแต่กระเป๋ามันมีคอลเลกชันนะนี่มันรูดสายให้ยาวขึ้นได้ไหนลองสิขยับสาย
เราก็กลัวไม่มีใครชมเราอ่ะ
ไหนมีใครมีบ้างไหมครับ
สิ
ไม่มีเลยเหรอ
มีก็มีกันหมด
นี่เขาก็มี
โหหายากนะเนี่ย
พี่
กันหมด
รู้ขยับสายสิสายมันยาวเนี่ยโชว์สายหนึ่งว่ามันจะพายข้างได้อย่างนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเอาถือไม้ให้
เออแต่ยังพอทำอย่างนี้แล้วสวยดีนะ
ทำยังไง
กระเป๋าสวย
รอเดี๋ยว
สวยดี
จริงเหรอถืออย่างนี้ก็ผู้หญิงเป็นดูเป็นสาวไง พี่รุธดึงยาสายยาวๆพี่สบายจะได้ดูเป็นกระเป๋าจะดีเหรอ ดึงไม่ออกอะสิท่าใช่ไหมมาเดี๋ยวพี่จะทำให้
ไม่จริงๆอันนี้อย่าไปจับมันมาก
พี่แคทต้องรีบตัดจบนะไม่งั้นเดี๋ยวจะ
เอาไงอ่ะ
ใช่ใช่
ไม่จบ
จะยาวนะจะยาวนะ
เอาเป็นว่าใครอยากได้อะไรนะอยากได้กระเป๋าใบนี้
กระเป๋าใบนี้ก็ช้อปปิ้งสินค้าที่ร่วมรายการอย่างที่บอกว่ามี
นะครับ ครับ ครับผม
8 รายการเนาะที่ร่วมรายการตอนนี้อยู่เป็นกิจกรรมของ
ครับ
Miss Country Girl Thailand นะคะช้อปปิ้งมี Rejoice นะคะมี Olay มี Pantene มี Head and Shoulder มี Arabi มี Gillette นะคะมี Downy มี Ambi Pur นะคะเอาถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ใช่ ถูกต้องแล้ว สินค้าเพื่อไลฟ์สไตล์ของคุณทั้งนั้นเลยนะฮะ
แน่สวยงามยังไม่จบช็อปครบ399ปุ๊บต้องไปแลกกระเป๋าก่อน1ใบ
เอาล่ะนะครับ
ขอโทษ
ต้องเลือกสีนะต้องเลือกสี
ชอบ
บินเดียวแลกทุกใบไม่ได้นะ
ครับ
หนึ่งบินได้1ชิ้นนะคะแล้วก็หลังใบเสร็จเนี่ยเขียนชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์แล้วก็หมายเลขที่อยากร่วมโหวต
ก็คือสามารถที่จะโหวตไปได้อีก
MCGG 1 ถึง 7เลือกได้เลยแล้วก็ส่งไปที่ตู้ปน
อ๋อ ครับ
464 ปนพระโขนงกรุงเทพ10110จะส่งไปบอกรักดิวเนี่ยไม่เจอกันนะส่งไปชิงรางวัล
เท่ปะล่ะ
สังเกตจากในแบบนะครับ
สวยมาก ดูเดี๋ยวเอาช่วงหน้าสิลูก
เออ
นะก็จะมีชิงรถยนต์นะโตโยต้ายาริสนะคะมี
ครับ อุ้ย
อะไรอ่ะ
อยากได้
ยาริสเหรอหรือกระเป๋า
อยากได้หมดเลย
ส่งชิงรางวัล
ได้
นะส่งตามไปตู้ปนได้นะโตโยต้ายาริสเป็นรางวัลที่1นะหรือจะเป็นยามาฮ่าฟีโน่ก็ได้เหมาะกับเรานะผมดูฟิว อีก10รางวัลทองคำหนัก1สลึง
โอ้ย
หรือจะเป็นชุด gift set ที่ก็กำไรเหมือนกันนะ 1,500 บาทต่อ1ชุด30รางวัล
นะ
ไปลุ้นกันได้
คือง่ายๆว่าซื้อสินค้าเนี่ยได้ใช้ด้วย
ครับผม
ถูก
ได้ชิงโชคได้ชิงรางวัลได้แลกกระเป๋าด้วย
ภายใน13กรกฎาคมนี้
ง่ายจริงๆนะครับ
ไปเชียร์กันได้นะคะก็ดูทางช่อง
ถูกต้อง yes ช่อง
3กี่โมง4 โมงเย็นนะ
ก็ดูรายการนี้ก่อนจากนั้นก็รอดูละครต่อตอนเย็น
วันเสาร์นะวันเสาร์
ค่ำๆนะครับ อ้าว
ชอบรายการนี้
แล้ว
ชอบ
ถูกวัน
ไปดูมัด
จริงๆ
เสาร์เหรอ
กระเทียมพี่ดิวชอบดูมัดกระเทียมนะคะ
ใช่ใช่ชอบ
ครับ
จะดูผ่าน Facebook ก็ได้ www นะคะ facebook.com/ นะคะ Miss Country Girl Thailand ก็ไปร่วมโหวตกันได้เลยหวังว่าทุกคนจะโชคดีอ่ะช่วงนี้ให้สองหนุ่มฝากผลงานกันนิดนึงดีกว่า
ครับผม ดิวเลยครับ
ครับผม ได้เลยครับผมก็ตอนนี้
คืนนะอันเนี้ย
คืนเหรอ
ยังไม่ได้จ่ายตังค์ต้องคืนนะ
นี่เหรอครับผมก็กำลังจะมีซิงเกิลใหม่
ครับจริงก็ใหม่
ตอนนี้เพลงเสร็จแล้ว
เสร็จเรียบร้อย
เอารออะไรครับ
เสร็จแล้ว
รออะไรอยู่ฮะ
รอนดกลับมาจากยุโรป
นดหนีไปเที่ยวครับเพลงเลยไม่ได้ปล่อยเลื่อนไปอีกเดือนหนึ่ง
นดหนีไปเที่ยวไม่เป็นไรแต่ว่าเวลาเข้าใจน้องอยู่เพราะว่าน้องจะ
หนีไปเที่ยวอยู่
ครับ
ได้ไปเติมประสบการณ์ให้ตัวเองไง
ก็เหมือนที่เราไปมาไงเติมประสบการณ์
ใช่โอ้เติมมากมีความสุขมาก happy
เป็นคลิปที่มั่วมากจริงเลย
ใช่ใช่
เกิด
ข้อมูลเป๊ะมากรายการท่องเที่ยวเรา
ครับผม ผมยังฝากเขาไม่เสร็จเลย
อ๋อเหรอ
นดกลับมาแล้วนดบอกว่าพี่ดิวหนูไม่อยากร้องแล้วอ่ะ
ทำไงอ่ะ
ทำไงดีเกิดเขาแบบประสบการณ์ใหม่ๆเขาเปลี่ยนความรู้สึกใหม่ๆ
ก็
เปลี่ยนจากนดเป็นพี่รุธแม่ร้องแล้วก็พี่รุธใส่ผมยาว
เดี๋ยว ได้นะได้
โอเคปะ เหมือนที่เคยทำอ่ะเป็นหญิงกับชายคน
อย่าเลยครับ
อ่ะแล้วไงต่อ
ได้ เพลงใหม่นะครับผมวันนี้เมื่อก่อนตอนครั้งที่แล้วบอกชื่อเพลงไปครึ่งเดียว
เพลงใหม่ วันนี้ ครั้งที่แล้ว
ครั้งที่แล้วบอกชื่อเพลงไปครึ่งเดียว
วันนี้ล่ะ
วันนี้บอกชื่อเพลงครึ่งหลังไหม
อ่ะมาเอาเต็มๆเลยไหมเต็ม
ไม่ เต็มเลยชื่อเพลงว่าคำว่ารักของเราต่างกันครับผม
เพราะมาก
แต่ว่าผมบอกออกตัวเลยว่าผมชอบเพลงผมมาก
ออกก่อน ใช่พี่ก็ชอบ
คือ ได้ยินเขาบอกว่าชอบเพลงนี้ที่สุดในชีวิตของเขา
พี่ก็ชอบ
ถูกต้อง
จริงฟังแล้วมันรู้สึกดีอ่ะ
เพราะ ผมอยู่กับมันมา9 เดือน
มันเป็นเพลงอกหักที่ไม่
โอ้
เพลงนี้
เครียดอ่ะ
คือดิวตั้งท้องแล้วคลอดออกมาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
จะได้ฟังละใกล้แหละ
ครับ
ใกล้แล้วครับผม
ใกล้แหละนะ MV มาพร้อม
มาพร้อม
ครับ
มาพร้อมนะ
ครับผม ครับผมแล้วก็เป็นพิธีกรด้วย
ก็ติดตามได้ เป็นพิธีกรด้วย
รายการ Star Club Close to ทางช่อง Action Now
เมื่อเช้าเพิ่งได้ดู
ครับผมแล้วก็เป็นพิธีกรรายการเมืองการ์ตู
เหมาะสมกับหน้าตา
น
หน้าตาเหมาะ
มาก
ทางช่องวันนะครับผม
มากเลยจริง
นะคะ
แล้วก็เดี๋ยววันศุกร์ที่เดี๋ยววันที่ 30 นี้
30 นี้
คอยดูรายการ Live at G เป็น VJ Celeb ครั้งแรก
เพราะ อ๋อเหรอ
เฮ้ยอะไรวะมาแย่งงานได้ไงเนี่ย
อยู่ด้วยกันบ้าง
ไม่ได้แย่งก็ขอบ้าง
นายมาวันไหนมาวันไหน
อยู่ทีมเดียวกันบ้าง
มาวันไหน
มาวันที่ไม่มีนะ
เอาแหละตรงนี้แหละ
รู้วันไหน
วันที่วันศุกร์
อ๋อวันศุกร์เจอพี่ปอพี่เต็บ
เอารายการตัวเองปะเนี่ย
ได้
โอเค
รายการตัวเองหรือเปล่าจำวันไม่ได้
ครับ
นั่นนี่
เบอร์ไงเพิ่งครั้งแรกน้องวันศุกร์ใช่ไหมอ่ะ
หมายถึงใครหมายถึงผมเหรอ
ครับ
ครบไหมครบไหม
ครับผม
ครบครับผมอ๋อบ้านนี้มีรักครับผมบ้านนี้มีรักซิทคอมบ้านนี้มีรักอย่าลืมติดตามชมด้วยครับผม
ติดตามดูคลิปวิดีโอ YouTube ด้วย น้องดิวค่ะ
เดี๋ยวก่อน DVD จันดาราปัจฉิมบทออกแล้วครับไปซื้อด้วยนะ
อย่าง อีกไหม
เล่นเป็นอะไรน้ำแข็งหรือเปล่า
พอ
อ๋อ
ฮะเล่น
เล่นเป็นน้ำแข็ง
ไม่ใช่เล่นเป็นฝ่ายบุคคลในโมเดลลิ่งแห่งหนึ่ง
ต้องตามไปหาแล้วจะเจอ
ครับ
ใช่ไหมนี่คือน้องดิวค่ะ
ใช่
เราไปเรียวกราวมาพี่รุธบ้าง
ครับผม
ครับ
ไป
ผลงานใช่ไหม
ใช่สิใช่สิฟังกันเยอะลืมเลย
ล่าสุดก็มีเพลงละครนะครับ
ละครค่ะ
เรื่องจริงในหัวใจนะครับเป็นเพลงละครเรื่องมารกามเทพที่ตอนนี้กำลัง
อ๋อ
on air อยู่แต่ใกล้จบแล้วแหละนะ
มารกามเทพ
แล้วบอกว่าคนนั้น
ครับต้องรีบติดตาม เพลงนี้นะครับแล้วก็
เวลาร้องต้องยักไหล่ด้วยเหรอ
เพลงต่อไปนะครับเพลงต่อไปในสิ้นเดือนนี้จะปล่อยละ
เล่น เจนเนี่ยจะปล่อย
สิ้นเดือนนี้นะครับชื่
อ๋อเวลาเดียวกันอ๋ออันนี้ออนหน่อย
อเพลงว่ากระทันหันนะครับ
ป่ะ
กระทันหัน
เป็นเพลงจากโปรเจกต์ Love Pill ถ้าใครที่จำ Love Pill ไม่ได้ Love Pill เป็นโปรเจกต์แรกที่ทำให้พี่เอจิรากรเป็นที่รู้จักให้ทุกคนนะครับก็คือเพลง
ทุกคนรู้จักมีชื่อเสียงขึ้นมา
ไม่มีตรงกลางจากนี้เป็นจนนิรันดร์นั่นคือโปรเจกต์
อ๋อ
Love Pill 1 อันนี้เป็นโปรเจกต์
แต่กระทันหันนี้จะมาดังละ
Love Pill 2จะเป็นเพลงแรกร้อง3คนครับ
3 คน
นี่ร้อง3 คน
ถูกต้องจะ
อ๋อ
ใครบ้าง
เป็นใครบ้างต้องติดตามเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขามี teaser ออกมาแล้วเรื่อยๆสอง
ให้ลุ้นให้ลุ้น
แล้วโปรเจกต์นี้ก็จะเป็นโปรเจกต์แจ้งเกิดคนที่ร้อง2คนกับพี่รุจด้วย
teaser แล้ว
กระทันอ้าวแล้วพี่รุธล่ะ
ที่ไม่ใช่เราใช่ไหม
แล้วพี่รุธล่ะ
เฮ้ยพี่รุจเกิดอยู่แล้ว
อ๋อเกิดอยู่แล้ว
เพราะเราเกิดไปแล้ว
สำหรับผมพี่คือดาวที่
ดังอยู่แล้วนะ
ติดตาม
สุขสว่างตลอดกาล
อ๋อ
พอละนะครับติดตามด้วยกันนะครับในYouTube นะครับหรือว่า Facebook นะครับของทาง
ค่ะ
V Record นะครับก็
ครับผม
จ้ะ
facebook.com/v record นะครับผม
ต้องนึกนิดหนึ่ง
นะครับ นึกไม่
เราต้องนึก
แล้วก็เวลาพูดต้องเสียงกดต่ำตลอดเวลาวี
แน่ใจ ถูกต้อง
นั่นนึกไม่ออกไง
และคอ
แล้วก็
ต้องใช้เวลา
อีกไม่นานก็จะมี
ครับ
ซิงเกิลใหม่เหมือนกันนะครับในอัลบั้ม
ซิงเกิลใหม่
Calling Love 2 นะครับก็เดี๋ยวลองฟังไปเรื่อยๆแล้วกันแล้วก็
ครับ ยัง
ล่าสุดก็มีนี่นะครับก็จะจัด Live at G อยู่ก่อนดิวอยู่แล้วนะครับดิวมาแจมทีหลังนะครับ
อ๋อ
เอาใหม่สิ Live at G
Live at G
น่ะ
นะครับ
สำเนียงเป๊ะมาก
นะฮะแล้วก็ล่าสุดก็จะมีไปโผล่หน้าแวบๆบ้างอยู่ในรายการตลกตลาดสดสนามเป้านะครับ
ค่ะ กิ๊บกิ๊บ อ๋อเหรอ
เออเจ๋งเจ๋ง
เป็น
อ๋อ
เจ๋งดีจัง
tie-in
แล้วเจอเจ้าของ
แบบสินค้านิดๆหน่อยๆแบบไปชิมอาหารตามที่ต่างๆไม่แน่ถ้าอุบลมีอะไรอร่อยเราอาจจะนาตามมา
และ
ไปด้วยดิ
สะพานใหม่ที่ไปมานี่ใช่รายการนี้ป่ะ
ใช่ใช่ที่เจอกันนั่นแหละฮะถูกต้อง
พี่ไม่ได้เจอแม่ที่ไปเจอมา แม่ที่มาบอก
ครับก็ติดตามประมาณเป็นสกู๊ปสั้นๆประมาณ1
ต้องรุ่นดูสะพานใหม่
นาทีนะครับก็แบบ
พาไปเที่ยว
ไปชิมอาหารตามสถานที่ต่างๆที่มีแบบที่เขาขึ้นชื่อเขาว่ากันว่าอร่อย
พี่ request ไปได้มาว่าขอแบบนานาผักอะไรเงี้ย
ไม่มีผักเลยครับ
ที่ request ได้ปะ
เดี๋ยวติดตามแล้วกันนะครับ
ครับผม
นะก็ติดตามชมน้องรุจแล้วก็น้องดิวได้ประเมินน้องรุจด้วยนะคะ
ครับผ
ช่วงท้ายก็ฝากกันด้วยยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะคะดูแลเสื้อผ้าหน้าผมนะคะสินค้าดีๆจาก
ม ใช่
P&G ดูแลคุณได้ทุกๆวันค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับสองหนุ่มมากๆเลยขอบคุณน้องรุจขอบคุณน้องดิวค่ะปรบมือเกลียวกราว
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณคร
ครับครับ
เดี๋ยวให้สองหันุ่มไปแจกลายเซ็นหลังเวทีกันก่อนนะคะเพราะถ่ายรูปไปเมื่อสักครู่ขอบคุณมากค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับ
บ ได้ครับ
bigC นะคะสาขาอุบลราชธานีขอบคุณแฟนคลับที่น่ารักทุกคนคนไหนถ่ายรูปแล้วเดี๋ยวนั่งรอตรงนี้เดี๋ยวเราจะเป็นรูปให้นะคะพร้อมลายเซ็นส่วนใครที่บอกว่าโอ๊ยเสียดายมากเลยวันนี้มาไม่ทันถ่ายรูปกับศิลปินไม่เป็นไรโอกาส